อ๋อนี่เขาเรียกไม้ชอง
ใช่ค่ะ
อะไรคือมันเป็นไม้ชนิดหนึ่งเหรอพี่หรือมันมันมันอะไรยังไงอะผมไม่เข้าใจพี่พี่ปามันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้มันคือกิ่งไม้อะไร
แล้วเนี่ยแล้วก็เอาเอาอะไรมาถักเนี่ยใบใบตองเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่ามันคือใบอะไร
อ๋อแต่ว่าอันนี้คือกิ่ง
ใช่ค่ะ
คือถ้าเมื่อก่อนนี้แต่งงานกันเนี่ยเขาก็จะทำมันเนี้ยให้
ใช่ค่ะ
เขาก็จะเรียกเอาผีชองไปไว้ที่บ้านนะเราก็จะเอาตัวนี้มาไว้เสียบไว้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ บันไดอะค่ะ จะทำจากไม้ตะเคียนที่อยู่หลังบ้าน
ใครบอก
เอ่อ แม่ แม่บอกค่ะ
อ๋อแต่บอกก่อนว่าตะเคียนน่ะบางต้นก็มีสิ่งไม่ดีแต่บางต้นก็ปกตินะ
อืม เพราะส่วนใหญ่ไปคือมะขามใหญ่ตะเคียนอะไรอย่างเงี้ย
มะขามใหญ่อ่ะ ใช่
จะมี
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ทุกต้นแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันมีเนี่ย
อืม ครับ พี่ต้องแย่ละแต่ตอนนี้คือไม่เป็นไร
อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ
โอเคอ่ะพี่ปา
คือตอนนี้ผมเดินขึ้นมาบน ชั้นสองของบ้านตามที่ว่าครอบครัวเขาเชื่อว่ามันน่าจะมีสิ่งไม่ดีอยู่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องพระค่ะ
แต่ว่าห้องนี้เข้ามาก็ปกตินะไม่เจออะไรนะ
อ๋อนี่เขาเรียกไม้ชอง
ใช่ค่ะ
อะไรคือมันเป็นไม้ชนิดหนึ่งเหรอพี่หรือมันมันมันอะไรยังไงอะผมไม่เข้าใจพี่พี่ปามันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้มันคือกิ่งไม้อะไร
แล้วเนี่ยแล้วก็เอาเอาอะไรมาถักเนี่ยใบใบตองเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่ามันคือใบอะไร
อ๋อแต่ว่าอันนี้คือกิ่ง
ใช่ค่ะ
คือถ้าเมื่อก่อนนี้แต่งงานกันเนี่ยเขาก็จะทำมันเนี้ยให้
ใช่ค่ะ
เขาก็จะเรียกเอาผีชองไปไว้ที่บ้านนะเราก็จะเอาตัวนี้มาไว้เสียบไว้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
แต่ผมเข้ามาผมก็ไม่เจออะไรนะ
พี่ก็ไม่ได้มีอาการเลย
ไม่ไม่เกิดอาการ
อืมงั้นเราสรุปก็คือดูในบ้านแล้วเนี่ยจริงๆหลักๆก็คือน่าจะอยู่ที่ตัวยาย
ตัวยาย
ตัวยายเป็นหลัก
แล้วทีเนี้ยในเมื่อมาอยู่ที่ตัวยายเนี่ยด้วยอายุของคุณยายอ่ะแปดสิบกว่า
แปดสิบหกเยอะ
ครับ
ถ้าให้เราช่วย ในการไล่สิ่งไม่ดีออก มันก็จะมี เรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้น ทีเนี้ย
อืม
คนในครอบครัว ลองไปปรึกษาดิ
ว่าอยากให้หมอปลาเนี่ยถ้าว่ามาวันนี้แล้วเนี่ยอยากให้แกทำพิธีไหม นะครับ
แต่ไม่ได้บังคับนะส้ม
ค่ะ
เอาที่พวกหนูรับได้ เอาแค่นั้น
อืม
ถ้าหนูพวกหนูรับได้ ก็ทำให้ได้แต่ถ้าพวกหนูบอก ไม่ดีฝ่า หมอปลาก็ไม่ปฏิเสธอะไรแต่วันเนี้ย หมอปลามาในวันเนี้ย หมอปลามาพร้อมกับพระอาจารย์ ศักดา อย่างน้อยวันนี้หมอปลาจะได้ทำพิธีหรือไม่ได้ทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ แต่จะมีพระอาจารย์ศักดาเนี่ยมาเทศให้กับยายและคนในครอบครัวหนูฟังด้วย
อืม
อ่ะหนูลองคุยกับคนในครอบครัว
ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าทำพิธีหรือว่าจะยังไงนะครับ
ไป
หลังจากที่หมอปลาได้สำรวจบ้านครบแล้วสรุปได้ว่าผีอยู่ในตัวของยายหลิวหลังจากนี้หมอปลาจะให้ญาติตัดสินใจว่าจะทำพิธีหรือไม่